กศน.เขตทวีวัฒนา การเข้าสอบปลายภาค สถานที่สอบวิทยาลัยเทคโนโลยีปิ่นมณฑล ตั้งอยู่บริเวณพุทธมณฑลสาย 2 ซอย 33 การแต่งกาย นักศึกษาชาย เสื้อเชิ้ตสีขาว กางเกงสีดำ รองเท้าผ้าใบ หุ้มส้น อนุญาตให้ใส่เสื้อแขนสั้นและแขนยาวได้ นักศึกษาผู้หญิง เสื้อเชิ้ตสีขาว กระโปรงสีดำ รองเท้าผ้าใบ กรณีพิเศษ นักศึกษาที่ตั้งครรภ์สามารถสวมใส่เสื้อคลุมท้องได้เพื่อกรณีพิเศษ และอนุญาตให้นักศึกษาเพศที่ 3 สามารถใส่แต่งชุดตามเพศสภาพของตัวเองได้ อุปกรณ์การเข้าสอบ อุปกรณ์การเข้าสอบได้แก่บัตรประชาชน บัตรนักศึกษา ปากกา ดินสอ 2B และยางลบ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด-19 ขอให้นักศึกษาดูแลสุขภาวะ เช่น สวมใส่หน้ากากอนามัย หลีกเลี่ยงเว้นระยะห่างการพบปะผู้คน และหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์อยู่เสมอ ขั้นตอนการสอบ ให้นักศึกษาตรวจดูเวลา วัน และวิชาที่สอบตามตารางสอบของตัวเอง การค้นหาห้องสอบ ให้นักศึกษาไปที่กระดานรายชื่อผู้มีสิทธิสอบ ตรวจดูระดับชั้น เวลา วิชา รหัสวิชา และรายชื่ออาจารย์ที่ปรึกษา จากนั้นไล่หาชื่อของตัวเองให้เรียบร้อย จดจำหมายเลขที่นั่งสอบ และหมายเลขห้องสอบให้เรียบร้อย นักศึกษาสามารถขึ้นอาคารห้องสอบได้ก่อนเวลา 10 นาทีก่อนกาลเวลาสอบที่กำหนด ขั้นตอนการเข้าห้องสอบ เมื่อนักศึกษามาถึงหน้าห้องสอบที่มีรายชื่อกำหนด ให้นักศึกษาดูเวลาที่สอบ วิชาที่สอบ และตรวจดูรายชื่อพร้อมกับเลขที่นั่งสอบให้เรียบร้อย จดจำเลขที่นั่ง นักศึกษาสามารถเข้าสายได้ไม่เกิน 15 นาที เมื่อเข้าห้องสอบแล้วให้นักศึกษาเข้าไปนั่งตามลำดับเลขที่นั่งสอบ 1 ถึง 30 ให้นักศึกษาเตรียมอุปกรณ์การสอบออกมาให้เรียบร้อย พร้อมกับนำบัตรนักศึกษาหรือบัตรประชาชนวางไว้มุมโต๊ะเพื่อให้คณะกรรมการคุมสอบตรวจสอบรายชื่อผู้เข้าสอบ การฝนกระดาษคำตอบ กระดาษคำตอบแบบฝนของกศน.เขตทวีวัฒนาจะมีประกอบด้วยกัน3ส่วน ส่วนแรก ให้นักศึกษากรอกรหัสประจำตัว รหัสสถานศึกษา ซึ่งจะปรากฏอยู่ในบัตรของนักศึกษาด้วยปากกา และรหัสวิชาที่สอบ จากนั้นทำการฝนวงกลมด้วยดินสอ 2B ส่วนที่2 ให้นักศึกษากรอกข้อมูลด้วยปากกาสีน้ำเงิน กรอกรายชื่อ กรอกวิชาที่สอบ ลำดับเลขที่นั่งสอบ และสนามสอบ ส่วนที่ 3 ให้นักศึกษาฝนกระดาษคำตอบในข้อที่ถูกต้องของนักศึกษาให้ครบกับจำนวนข้อสอบที่กำหนดให้ด้วยดินสอ 2B นักศึกษาจะต้องฝนวงกลมอยู่ในกรอบให้ถูกต้อง การฝนจาง การฝนไม่ตรงกรอบ หรือแม้การทำจุด หรือการฝนที่ไม่เรียบร้อย หรือการเปลี่ยนคำตอบโดยที่ลบคำตอบเก่าไม่เรียบร้อย จะถือว่าเป็นการฝนกระดาษคำตอบที่ไม่สมบูรณ์ การเข้าห้องสอบนักศึกษาต้องทำการสอบโดยไม่ส่งเสียงดัง ไม่ทำการลอกผู้อื่น หรือไม่ประพฤติส่อทุจริตการสอบ ไม่อนุญาตให้นักศึกษาใช้มือถือขณะที่สอบ หรือนักศึกษาที่ทำข้อสอบเสร็จไม่อนุญาตให้ใช้มือถือจนกว่าถึงเวลาสอบหมดเวลา ไม่อนุญาตให้นำอาวุธพกพาเข้าไปในห้องสอบ นักศึกษาสามารถออกจากห้องสอบได้ก็ต่อเมื่อมีสัญญาณในการบอกว่าหมดเวลาการสอบในรายวิชานั้นๆ ขอขอบคุณนักศึกษาที่รับชมคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ